อ่าอย่าเพิ่งหยิบนะครับ อย่าเพิ่งหยิบนะครับ อย่าเพิ่งหยิบ ถ้ายินเสียงนกหวีดค่อยหยิบนะครับ ระวัง ใส่ก่อนนะครับ ค่อยวิ่งนะครับ ใส่ก่อน
โอ้
อานักเรียนเชียร์ครับ
โอ้
เชียร์ครูตัวเองด้วยอ้าวหนึ่ง
โอ้ เอ้ย โอ้
เอาสีไหนนำมาแล้วครับ
โอ้
เอาละครับ
โอ้ยเอาคนเจ็บ
เอาละพอนะครับ พอนะครับ พอนะครับต่อคนต่อไปสวมต่อเลยครับ
ปึ๊บ
เอาสวมต่อเลยครับ สีไหนจะรีบจะเร็วเอาเลยนะครับ
เอ้ย
ไปแล้วครับไปครูระ
โอ้ยหัวตาเห็นนี่นะ
นำเร็วนะครับ
ผู้ดาวผู้ดาวดึงขึ้นนะผู้ดาว
ครูพ้นนะครับอ้าว อ้าวโอ้ยสีเขียวเร็วๆหน่อยสีเขียวของคุณชาโรนี่ไปเลยหมวกไม่ต้องสนละเร็ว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 
ห้ามถอดให้กันห้ามถอดให้กัน
นะครับ เอาเชียร์ครับเชียร์นักเรียนเชียร์คุณครูสีตัวเองด้วย
เออ โอ้กูไม่เจ็บ
อ้าว เร็วเร็วเอานะครับเอาเร็วเร็วเอาเหลืออีกรอบสุดท้ายครับ
เออ เออ โอ้ยผู้ใดอยากตัวหนูผู้ใดอยากตัวหนูหมดนี่ละ
เอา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 รอบสุดท้ายเอารอบสุดท้ายครับ เอารอบสุดท้าย รอบสุดท้าย เอาเร็ว รอบสุดท้าย เอาครูซ้อมไปแล้ว เอาครูซ้อมไปแล้วครูอนุรักษ์ตามไปแล้วเอาเร็วเอาเร็ว
เออ
เอาเร็ว เอาเร็วเอานี่มานี่มานี่มาเออ
เออเออเออเอ อ
เอาเร็ว
เออ
อันนั้นเป็นนักกีฬาครับต้องไปให้สุด
โอ้โอ้กางเกงในกางเกงในไปไหนนี่กางเกงในไปไหนนี่กางเกงในไปไหนนี่
นักกีฬาต้องไปให้สุดนะครับ นักกีฬาต้องไปให้สุดอ่า